こんにちは มิกจินですสวัสดีค่ะมิกจินค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะเป็นคลิปรีวิวมา Ep หนึ่ง นะคะเนื่องจากว่ามีเพื่อนหลายคน request กันเข้ามาว่าอยากจะให้เรารีวิวแผ่นมาส์กหน้าบ้างวันนี้เราก็เลยหยิบยกมาให้เพื่อนชมกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มรีวิวกันเราก็ขอบอกเกี่ยวกับสภาพผิวของเราก่อนนิดนึงนะคะสำหรับสภาพผิวของเราเนี่ยเป็นผิวแบบผสมค่ะช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็จะมันง่ายช่วง T-zone นะคะก็คือบริเวณหน้าผากแล้วก็บริเวณจมูกค่ะแต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเป็นผิวผสมที่ค่อนไปทางแห้งง่ายนิดนึงนะคะแล้วก็เราไม่ได้เป็นคนผิวแพ้ง่ายขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถ้าตัวไหนที่แบบว่าเออค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีอาการแพ้ได้บ้างค่ะก็สำหรับสภาพผิวของเราเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเรามีมาส์กตัวไหนมาแนะนำกันบ้างค่ะสำหรับตัวแรกเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็จะได้แก่มาส์กหน้าตอนเช้าจาก Saborino ตัวนี้ค่ะจริงๆตัวนี้นะไม่ใช่ครั้งแรกที่เราหยิบยกมาแนะนำในคลิปนะคะเราเคยแนะนำในคลิปบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นมาส์กหน้าสำหรับใช้ในตอนเช้าโดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือเราเนี่ยมาส์กหน้าแค่หนึ่งนาทีหรือว่าประมาณหกสิบวิเนี่ยก็เสร็จแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะก็คือจะช่วยประหยัดเวลาในตอนเช้ามากๆค่ะส่วนตัวเราเองเนี่ยวันไหนที่ไม่มีเวลาลงสกินแคร์ตอนเช้าแล้วก็จะหยิบตัวนี้มามาส์กหน้านะคะซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยบางทีเราก็จะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะแล้วก็แต่งหน้าต่อเลยแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะมาส์กตัวนี้เสร็จเราก็จะทาครีมต่ออีกชั้นหนึ่งนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็มีหลายสูตรให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะเราเนี่ยก็ใช้มาแบบเกือบครบทุกสูตรแล้วค่ะก็สำหรับสูตรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกตามสภาพผิวของตัวเองได้เลยนะคะถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเราก็จะแนะนำเป็นสูตร original ที่เป็นสีเหลืองอันนี้นะคะเพราะว่ากลิ่นเขาจะค่อนข้าง fresh แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออสดชื่นนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยที่ต้องการความชุ่มชื้นเราก็จะแนะนำเป็นสองสูตรนี้นะคะแต่ว่านอกจากสามสูตรที่เราหยิบมาในวันนี้เนี่ยเขาก็มีสูตรอื่นๆให้เลือกด้วยนะคะยังไงถ้าสนใจลองไปเช็คกันดูได้ค่ะถ้าให้สรุปแล้วเนี่ยตัวนี้เราก็จะแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหามาส์กหน้าในตอนเช้านะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเมนทอลด้านในด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่มาส์กหน้าเนี่ยมันจะรู้สึกเย็นๆที่หน้านะคะซึ่งถ้าใช้ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบตื่นใช่ไหมคะเพราะว่ามันเย็นก็ตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมาะแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนนะคะเพราะว่าเขาน่าจะมีความเย็นตอนที่มาส์กบนหน้าด้วยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆแบบง่วงๆอยู่แล้วหยิบตัวนี้มามาส์กเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจจะแบบหายง่วงแบบตื่นแทนนะคะก็ให้ใช้ตอนเช้านะคะตัวนี้เองก็เข้าไทยเรียบร้อยแล้วยังไงเพื่อนๆลองเช็คกันดูนะคะ ค่ะสำหรับตัวต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็จะได้แก่มาส์กหน้าจาก Keana Rice Mask ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดังคิดว่าเพื่อนหลายคนน่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยใช้กันใช่ไหมคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแผ่นมาส์กที่มีคำเคลมว่าสามารถช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราก็ลองใช้มาหลายซองแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะดูว่าเขาเนี่ยช่วยกระชับรูขุมขนได้จริงไหมนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราลองใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยโอเคเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องการกระชับรูขุมขนเนี่ยเราคิดว่า ก็ไม่ได้ให้ผลที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เราเฉยๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของมาส์กหน้าที่แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราคิดว่าโอเคนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีด้วยกันถึงสิบแผ่นนะคะ ก็ราคาถือว่าไม่แพงเลยแบบถ้าใช้มาส์กทุกวันอะไรเงี้ยเราคิดว่าโอเคเลยค่ะ แล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นเองก็โอเคเช่นกัน แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าคาดหวังในเรื่องการกระชับรูขุมขนเนี่ยเราไม่ค่อยเออแนะนำเท่าไหร่นะคะ คิดว่าไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นค่ะ ก็ยังไงเพื่อนๆลองพิจารณากันดูนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับตัวต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็จะได้แก่มาส์กหน้าจากแบรนด์มินอนตัวนี้นะคะตามที่เพื่อนทราบกันว่าแบรนด์มินอนเนี่ยเขาเป็นแบรนด์สำหรับคนผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เองเนี่ยก็เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายเช่นกันค่ะสำหรับใครที่แบบว่าใช้มาส์กตัวไหนเนี่ยก็แพ้ใช้ไม่ได้เนี่ยก็อยากจะให้ลองดูสองตัวนี้นะคะ เพราะว่าเออมาส์กของเขาเนี่ยมีส่วนผสมที่อ่อนโยนค่ะ แล้วก็ตัวแผ่นชีตมาส์กเองเนี่ยก็คือมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ก่อการระคายเคืองต่อผิวเนี่ยได้น้อยมาก ก็คือเขาทำมาเพื่อคนผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งตัวที่เราหยิบยกมาเนี่ยก็จะมีสองตัวนี้นะคะสำหรับตัวสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นสูตรชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็สำหรับกล่องสีฟ้านี้เนี่ยก็จะเป็นสูตร whitening ค่ะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราก็แนะนำทั้งสองสูตรเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลังใช้เราจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของกรดอะมิโน แล้วก็สารบำรุงที่ให้ความชุ่มชื้นหลายตัวเลยนะคะ ก็ตัวนี้เราค่อนข้างแนะนำแต่ว่าถ้าพูดถึงข้อเสียเนี่ยก็คือราคาเขาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ คือกล่องนึงเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่แผ่นเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคาต่อแผ่นเนี่ยคิดคำนวณแล้วค่อนข้างแพงนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเออผิวแพ้ง่าย แล้วก็อยากจะลองมาส์กหน้าที่อ่อนโยนแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ยังไม่เคยลองเนี่ยก็ลองเช็คดูได้นะคะ ค่ะแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยก็จะได้แก่มาส์กหน้าจากแบรนด์โมโมพูริตัวนี้นะคะสำหรับสกินแคร์แบรนด์โมโมพูริเราเคยทำคลิปรีวิวอย่างละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนชมกันได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากชมแบบละเอียดนะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปแบบคร่าวๆให้ฟังนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นหลักเลยก็คือเขาจะมีส่วนผสมของเซรามายจากลูกพีชแล้วก็แลคโตบาซิลัสนะคะสำหรับเออส่วนผสมของแผ่นมาส์กนะคะ จะเป็นส่วนผสมจุดเด่นหลักของแบรนด์นี้เลยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีส่วนผสมนี้ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาเลยนะคะ ซึ่งตัวเซรามายจากลูกพีชแล้วก็ตัวแลคโตบาซิลัสนี้เนี่ยก็จะมาช่วยปรับสมดุลผิวเนี่ยให้มี balance ที่ดีนะคะ ก็ตัวนี้เราใช้มาค่อนข้างหลายกล่องแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างชอบเช่นกันค่ะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าแผ่นชีทแล้วก็ตัวเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับเออของมินอนเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราเออแนะนำเมื่อกี้นี้นะคะ คือแผ่นชีทเขามีความคล้ายกันอยู่ แล้วก็ตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยจะมีความคล้ายกับเนื้อเจลหรือว่าน้ำนมนิดนึงนะคะ คือเรารู้สึกว่ามันคล้ายกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีน้ำหอมนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีกลิ่นพีชด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบพีชเนี่ยน่าจะถูกใจค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่บอกผิวแพ้ง่าย หรือว่ากังวลเรื่องน้ำหอมเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าลองดูก่อนนะคะ ว่าใช้แล้วเนี่ยแพ้ไหม ถ้าไม่แพ้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเช่นกันค่ะก็หลังมาร์กเสร็จเรารู้สึกว่าหน้ามีความนุ่มดีนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นด้วยค่ะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าดีทั้งเรื่องกลิ่น แล้วก็ผลลัพธ์การใช้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากด้วย ถ้าสนใจลองเช็คกันนะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็เป็นตัวสุดท้ายเราจะมาพูดถึงในวันนี้แล้วนะคะ ก็จะได้แก่มาร์กหน้าจากยี่ห้อ Hadabisei ตัวนี้ค่ะสำหรับตัวนี้เราเคยแนะนำในคลิป favorite เดือนสิบไปครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าจริงๆเราชอบใช้มานานแล้วค่ะ ก็หยิบยกมาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ตัวนี้เราค่อนข้างชอบมากๆเลยค่ะ แต่ว่าจะใช้เป็นแนว Special Care มากกว่านะคะ คือจะไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเซรั่มที่เขาให้มาด้านในเนี่ยคือชุ่มมากๆเลยค่ะ เขาให้เซรั่มมาเยอะมากๆ ซึ่งปกติเนี่ยมาร์กตัวนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาร์กอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเรามาร์กถึง ยี่สิบ นาทีด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าแบบเซรั่มเขาเยอะจริงๆ แล้วแบบมันก็ไม่แห้งสักทีนะคะ แต่ว่าเราก็แนะนำให้มาร์กที่ประมาณ สิบห้า นาทีก็พอนะคะ มาร์กนานไปเนี่ยก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าตอนที่เพื่อนๆมาร์กเสร็จแล้วแบบเซรั่มมันยังเหลืออยู่เยอะเนี่ยเพื่อนๆก็บีบเนื้อเซรั่มออกจากแผ่นแล้วก็นำมาทาคอทาตัวอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ปกติเราก็จะแบบบีบแล้วก็นำมาทาคอทาตัวต่อค่ะ เพราะว่าเซรั่มเขาเยอะมากจริงๆค่ะแล้วก็หลังจากที่มาร์กเสร็จจะรู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นมากๆ แล้วก็หน้านุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ความชุ่มชื้นเนี้ยจะแบบยาวนานไปจนถึงตอนเช้าเลยนะคะ คือแบบนอนไปตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าก็ยังนุ่มอยู่เลยค่ะ เราก็เลยชอบมากๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวแผ่นมาร์คเขาเนี่ยจะเป็นแบบ ทรี ดี หรือว่าสามมิตินะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะนูนบริเวณจมูกนะคะ แล้วก็แผ่นมาร์คเนี่ยจะยาวไปจนถึงบริเวณใต้คางเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถพับแล้วก็มาร์คไปถึงบริเวณใต้คางได้เลยนะคะ ก็คือมาร์คได้ทั่วหน้าเลยค่ะ ตัวนี้เราคิดว่าน่าจะมีขายที่ไทยเช่นกันนะคะสำหรับข้อมูลมาร์คทุกตัวเราจะใส่ไว้ให้ใน description box นะคะไงเพื่อนๆลองเช็คดูได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีขายที่ไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใครที่กำลังมองหามาส์กหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยต้องการการบำรุงเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้มากๆค่ะ ราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงมาก เพราะว่าเป็นราคาแบบแนว drugstore เนาะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยถือว่าดีเลยค่ะ ก็ถ้าสนใจยังไงลองเช็คกันนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวมาส์ก อี พี หนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าเป็น อี พี แรกเราก็เลยรวบรวมมาเป็นตัวที่แบบดังๆที่ญี่ปุ่น แล้วก็ตัวที่มีขายที่ไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ อี พี ต่อไปเนี่ยเราก็จะหยิบยกมาส์กตัวใหม่ๆ ที่แบบยังไม่เคยพูดถึงมาแนะนำบ้างนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยก็รอติดตามชมกันได้นะคะสำหรับใครที่ชอบใช้มาส์กหน้านะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย